เมืองบางเมืองอาจดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่มากมาย ทั้งธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ และวิถีชีวิตที่น่าค้นหา กับที่นี่ สวนสวรรค์ร้อยพันธุ์ผลไม้ Chanthaburi ค่ะ
ค่ะมาถึง Chanthaburi นะคะ สิ่งที่ต้องห้ามพลาดอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของผลไม้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่โอ้โหเรียกได้ว่าไปไหนก็จะเจอแต่สวนผลไม้ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เราเข้ามาชมวิถีชีวิต แล้วก็ให้มากินผลไม้บุฟเฟ่ต์ด้วยค่ะบุฟเฟ่ต์มีอะไรบ้างอย่างนั้นหรือนี่เลยค่ะ มีทุเรียนนะคะสละเอยลองกองเอยมังคุดเอยเงาะเอยแล้วก็ผลไม้ที่ไม่ทราบชื่ออีกอย่างหนึ่งถ้ามันเก่งแต่ดูตามภาพ ถ้าเกิดอยากเห็นภาพนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวยิพาไปดูเลย อยากให้พี่รักช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ เรื่องวิวัฒนาการ <laughs> วิวัฒนาการใช่ค่ะ ของทุเรียนนะคะ ว่าเหมือนกับกว่ามันจะโตมาเป็นลูกที่เราได้กินกันเนี่ย อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มปลิดอกนะคะ
นี่
อันนี้นะคะ
เป็นอนุบาลทุเรียน
และอันนี้ ใช่ แล้วพอยาวนิดนึงก็จะเป็นขนาดนี้
ก็คือมาเป็นดอกใช่ไหมคะอันนี้คือดอกทุเรียน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือดอกทุเรียนแบ
ใช่อันนี้ใหญ่หน่อย
บที่ร่วงแล้ว
อันนี้ร่วง ร่วง ทุเรียนมีเยอะมาก แต่ที่มันจะติด
ค่ะ
น้อยน้อยมากกว่าจะได้ สมมุติว่ากิ่งหนึ่งเต็มเลยเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะเอาอย่างกิ่งเนี้ยเราก็เอาได้แค่ลูกเดียว
เยอะมาก อืม
เพราะว่าถ้าเราไว้มากลูกมันก็หัก แล้วก็กิ่งก็เสีย
คือ อันนี้เราต้องตัดเองหรือว่าเขาแค่ร่วงเองคะ
เราต้องตัดแต่งด้วย
อ๋อ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งร่วง
ใช่
หนักไป
ใช่
เสร็จปุ๊บก็คือพอมันเป็นดอกอย่างเงี้ยโตขึ้นมาอีกทีหนึ่งบานมันก็จะกลายเป็น
บาน บาน อันนี้มันจะพอบานแล้วมันจะร่วงลงมาข้างในมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
จะเป็นทุเรียนน้อย ใช่ไหมคะ <chuckles>
ทุเรียนหน่อย <laughs> ดูไม่ออกนะคะ เห็นตามถนนไม่รู้ว่านี่คือทุเรียนนะเนี่ย
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยทุเรียนน้อย เสร็จแล้วพอมันบานอย่างเงี้ย มันก็ยังจะร่วงอีกนะ
เออ
ทีนี้เราต้องเคยปกติเคยรดน้ำ
ค่ะ
สัก3 วันครั้ง3 วันครั้งเนี้ยเราต้องเบาน้ำนะเขาเรียก หางแย้ไหมพออันนี้ไหม้เสร็จ
ค่ะ
พอเราโชยน้ำอ่อนลงน้อยลงเงี้ย
อืม
อันนี้มันก็จะร่วง หางแย้มันจะร่วง เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กๆเล็กๆเล็กๆออกมาเป็นสีเขียวเริ่มมีหนามเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วเราก็จะเร่งน้ำละทีนี้พอเราเห็นเป็นรูปร่างเป็นคล้ายๆอย่างนี้แต่ต้องเป็นสีเขียวเงี้ยเราก็จะเริ่มเร่งน้ำลูกมันจะขยายไวขึ้น
เออ เป็นทุเรียนอย่างนี้ อืม
ทีนี้เราก็จะได้กิน
ค่ะแต่อย่างที่เห็นอยู่บนต้นเลยตรงนี้เยอะมากตรงนี้ ตรงไหนวะหาไม่เจอแล้ว <laughs> น่ารักเนาะ เสน่ห์ของผลไม้ไทยอ่ะ ยิบว่ามันไม่ต้องพูดถึงนะ ง่ายๆแล้วเราเห็นฝรั่งที่แบบว่าเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังมากๆของต่างประเทศอ่ะ เดินทางอ่ะซื้อตั๋วมาเพื่อมาประเทศไทยอ่ะเผลอๆมา Chanthaburi หรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะมาเพื่อกินผลไม้ไทยอะค่ะ แล้วคนแบบว่า ทั้งประเทศอะได้กินผลไม้จาก Chanthaburi ไปเยอะแบบยิบว่าชีวิตหนึ่งก็ควรจะมาที่ต้นตอนะแล้วมีโอกาสได้ชิมจากต้นแบบว่าชิมจากสวนเลยค่ะ ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งนะคะเป็นช้อปปิ้งผลไม้เมื่อกี้ได้ส้มมาแล้วตอนนี้จะมาช้อปปิ้งสละเพราะตอนนี้เหมือนจะเป็นหน้าสละเพราะว่ามีขายสละเยอะมากแต่ว่าสละแต่ละพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้สลัดสุมาลีค่ะ
มี
มีสุมาลีกับเนินวงสุมาลีมันจะเนื้อหวานละเอียดจ้ะ
สุมาลีกับเนินวง
ชิมได้หวาน เนินวงจะออกอมเปรี้ยวลองชิมเนินสุมาลีดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เคยกินแต่แบบ ขนมรสสละ
อันนี้เนื้อละเอียด นี่เนื้อละเอียดมากเลยค่ะ
หืม
หวานเจี๊ยบ
เหมือนกินลูกอมเลยอ่ะ
ถ้าคนชอบอมเปรี้ยวก็คือเนินวง อันนี้จะเนื้อหยาบนิดนึงนะคะ เม็ดใหญ่จ้ะ
ได้ค่ะ อืม
แต่มันจะได้อายุมันก็คือ เดือนกับ10 วันก็ตัดได้
อืม
จ้ะ
ชอบเนินวงอร่อย
เนินวงเปรี้ยวหวานจ้ะ
เปรี้ยว
จ้ะ
อืม กำลังเคี้ยวอยู่เลยอ่ะ <laughs> อีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดมากๆถ้าเกิดมา Chanthaburi นะคะทุกคนบอกว่าให้มากินนี่เลยเป็นเย็นตาโฟเจเพนนะคะก็เรียกได้ว่ามีทุกสิ่งที่ไม่เคยเห็นในเย็นตาโฟมาก่อน มีกั้งอ่ะ แล้วมีปูซึ่งเป็นปูแบบไม่ใช่ปูชิ้นเล็กๆนะคะเป็นปูมาเป็นก้ามอะค่ะแล้วก็หลากหลายมากๆถ้าเกิดอยากลองนะคะมาที่นี่ได้เลย กินก่อนนะ <laughs> ค่ะโบสถ์แห่งนี้นี่คือเหมือนกับมีอายุมาไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
คือมันดูหนึ่งคือมันดูไม่น่าเชื่อมากๆอะเพราะว่าสภาพมันใหม่มากคือความเป็นมามันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ชุมชนอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน Chanthaburi ชุมชนนี้จะมีอายุครบ 305 ปีครบละเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเรามีโบสถ์เนี่ยที่อยู่คู่กันมาเนี่ยโบสถ์เนี่ยสร้างมา 5 หลังละ หลังที่น้องยิปนั่งอยู่เนี่ยหลังที่
ค่ะ
5 นะ
โอ้ยนานมากอะ
โบสถ์หลังนี้ก่อสร้างด้วยศิลปกรรมแบบโกธิก ลักษณะเด่นของศิลปกรรมแบบโกธิกก็คือการที่มียอดหอแหลมสูงๆเมื่อกี้เข้ามานะคะเห็นยอดหอแหลมสูงอยู่2ยอด
อืม
แล้วลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีกระจกสีสวยๆใช่ค่ะสเตนกลาส
ใช่สเตนกลาสใช่ไหมคะ ส่วนตัว ยิปเองเคยเรียนโรงเรียนคาทอลิกมา มันเลยทำให้ยิปโอ้โหหากับสิ่งที่ไปเจออย่างมากเพราะเหมือนกับเราเรียนไบเบิลอะค่ะ
พระนางมาริอาปฏิสนธินิรมน Chanthaburi องค์กลางค่ะทางด้านบน นะคะเป็นศาสนนามของโบสถ์หลังนี้
อืม
นะคะซ้ายและขวาที่เป็นรูปปูนปั้นนั่นก็คือเป็นบิดาและมารดาของพระนางมาริอานะคะวันนี้เพราะอะไรถึงเราถึงต้องถอดรองเท้า
ค่ะ
อยากจะให้น้องยิปเนี่ยได้สัมผัส พื้นซึ่งเราได้สร้างมาเมื่อ100 ปีเป็นอย่างไร
อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแบบนั้น
ที่นี่ว่ามันเป็นมากกว่าเรื่องของสถานที่อะค่ะมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต คือสถานที่แห่งนี้คือมันมีการเชื่อมโยงกับชีวิตของคนในชุมชนจริงๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมารวมกันทุกวันอาทิตย์กิจกรรมทางศาสนาต่างๆ หรือว่าแม้แต่แบบว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆอะเช่นการลั่นระฆังอะค่ะ พี่เพิ่งรู้ว่ามันมีการลั่นระฆังแบบเป็นหลายแบบว่า หลายเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนหลายคีย์อะ หลายคีย์หลายสเกลอะค่ะแล้วเสียงแต่ละเสียงที่ไม่เท่ากันเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการพูดกันเลยอย่างเช่นเสียงนี้เสียงเรหรือไม่มั่นใจนะเสียงโทนนี้เนี่ยแปลว่ามีคนสวมแหวนแต่งงาน อีกโทนนึงแปลว่ามีงานศพ หรือว่าอีกโทนนึงมีแปลว่ามีแบบสมาชิกใหม่อะค่ะ คือใครที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ก็สามารถไปลองเยี่ยมชมได้ค่ะยิบว่ามันเป็นอีกหนึ่งที่ที่ Amazing นะ Amazing ตรงที่ว่า ทั้งรายละเอียดของความตั้งใจทำและตั้งใจที่จะรักษาเอาไว้อะค่ะ มีการชี้แจงเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสถานที่แห่งนี้เคยถ่ายทำโฆษณาดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้คะ ถ้าเกิดใครได้มาเดินเล่นแถวนี้นะคะได้มาเยี่ยมก็อย่างหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดเลยคือต้องมาที่นี่ก่อนเลยคือเป็นนี่บ้านเรียนรู้ชุมชนนะคะตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตำนานชื่อเมือง Chanthaburi อันแรกเลยคือเขาบอกว่าเมืองจันทร์มีต้นจันทร์และต้นตะบูนเยอะมากก็เลยรวมกันเป็นจันทบูรจันตะบูน อันที่สองเขาบอกว่าเมืองจันทร์มีต้นจันทร์อุดมสมบูรณ์ก็เลยเป็น Chanthaburi อันที่สามอันนี้โหดหน่อยนะ มาจากจันทบุยะ คือเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่คนสมัยก่อนนะคะ เวลาที่เขาจะตั้งเสาหลักเมืองเนี่ย เขาจะต้องเหมือนกับว่าประกาศหาคนที่ชื่ออินจันมั่นคง เหมือนกับเป็นแบบว่าเป็นความเชื่อเป็นประเพณี แล้วใครก็ตามที่ขานรับชื่อนั้นน่ะ จะต้อง โดน landing อยู่ในหลุมอะค่ะ แล้วก็โดนฝังเสาหลักเมืองเข้าไปอีกทีนึง <laughs> สมัยก่อนนะ แล้วคราวนี้พอดีมีนางจันระหว่างที่เขาขานชื่อค่ะ มีนางจันเขาทูลกระทะอยู่บนหัว แล้วก็เดินผ่านมาพอดีแล้วเวลาคน เหมือนกับว่าเรียกหาอินจันมั่นคงเขาขานรับก็เลยกลายเป็นบุคคลที่ มีชื่อ แบบว่าเป็นชื่อตั้งของจังหวัดไปเลย <laughs> ไปตลาดพลอยทำเหมือนรวย ไม่รู้จะมีตังค์ซื้อหรือเปล่า ตลาดพลอยอ่ะเราก็คิดว่าเออขายพลอย ขายพลอยโอเคพลอยเยอะ น่าสนใจจังเลย แต่ยิบไม่เคยเห็นวิธีการขายที่แบบโอ้โห จะคึกคักอะไรขนาดนั้นคะ
Ruby for my glass filling. Ruby.
รูบี้ทับทิม รวมไปแล้วอ่ะ เม็ดเนี้ยทั้งหมด 330,000ว่างก่อนเก็บ ที่กดสุดท้ายเป็นหยก เขาก็จะบอกหมดเลยว่าความจริงแล้วแร่ที่เป็นหยกเนี่ย มันมีจากส่วนไหนของโลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยที่เป็นพลอยจันทร์แบบเมืองจันทร์แท้ๆ
ถ้าพลอยเมืองจันทร์แท้ๆตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเขียวซองคือตัวนี้
Green Sapphire
Green Sapphire ใช่ค่ะ มีเขียวซอง
สวยเนาะ
มีบุษราคัมแล้วก็จะมี star star ก็คือความพิเศษของ star ก็คือจะมีรูปดาวขึ้นที่หน้าพลอยเวลาที่ต้องกับแสง
รูปดาว
ใช่ค่ะ เวลาที่มันกระทบกับแสง นะคะ มันจะเป็นดาวหกแฉก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว อ๋อจริงด้วย ค่ะ อีกร้านหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเป็นสถานที่ที่ต้องห้ามพลาดมากๆ ถ้าเกิดจะมา Chanthaburi แล้วต้องกินเนี่ยอีฟขอการันตีเลยคือจันทรโภชนา มีเมนูที่น่าสนใจมากๆ คือเอาผลไม้อะมาทำเป็นเมนูอาหารคาว ทุเรียนแก่แต่ยังแบบว่ายังไม่นิ่มอะค่ะเหมือนทุเรียนแก่สมมติว่าตัดมาเราเอาไปทำทุเรียนกรอบอย่างเงี้ย จังหวะนั้นเลยคือเขาจะเอามาทำเป็นส้มตำทุเรียนให้เรากินกัน นอกจากส้มตำทุเรียนแล้วใช้แบบเดียวกันเลยคือใช้กับมัสมั่นไก่ทุเรียนเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนกันในมัสมั่นไก่เนี่ยเขาเหมือนเขาเอามาใช้แทนมันฝรั่ง ที่เรากินกันแล้วเขาบอกว่ามันจะมีรสชาติเหนียวหนึบมากกว่า อีกอันนึงนะคะคือหมูชมวง งงใช่ไหมล่ะยิบก็งงค่ะ <laughs> ชมวงคืออะไรคะชมวงเป็นแบบว่าสมุนไพรชนิดหนึ่งเขาบอกว่ามันจะมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวยังไงเดี๋ยวยิบว่ามันต้องลองชิมกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ต้องมาลองชิมเหมือนกัน ก็คือจะเป็นหมูนี่มาเคี่ยวกับใบชะมวงอีกทีนึงเขาบอกรสชาติมันจะ balance กันมากๆ กรุงเทพก็จะมีแบบว่าเป็นแครกเกอร์หน้า ถั่วหน้าไอคอนเฟลก ใช่ อันนี้เป็นแครกเกอร์ทุเรียนกรอบ อ่าวคุ้งกระเบน ดีค่ะ อยากมีเวลาอยู่ที่นั่นมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปความจริงแล้ว เคยไปเที่ยวป่าชายเลนมาค่ะแล้วก็เหมือนกับเคยมีคนเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยแหละว่าแบบป่าชายเลนเป็นสถานที่สำคัญมากตรงที่ว่ามันเป็นอนุบาลของสัตว์น้ำ คือเหมือนกับเป็นอารมณ์ nursery kindergarten นะคะของสิ่งมีชีวิตแบบว่าตัวเล็กๆก่อนที่มันแบบว่าจะออกไปอยู่ตามที่ต่างๆ
ต้นอ่อนของโกงกาง เวลาสนามมันแก่เต็มที่พร้อมจะหล่นลงมาสามารถปักดินเลนงอกต้นใหม่ได้เลย
เฮ้ย
นะ
อ๋อ เข้าใจแล้วที่มันอยู่ด้านใต้น้ำที่มันปักที่มันดูเหมือนกับเป็นพุ่งขึ้นมาความจริงแล้วมันคือไอ้ต้นนี้ลงไปปักเหรอคะ
ใช่ ใช่นี่คือต้นอ่อนตอนหล่นเสร็จสีน้ำตาลเป็นผลเนี่ยจะคุมอยู่เป็นยอดก่อนด้วยนะคือสับเหมือนกับหมวกกันน็อกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เวลามันหยั่งรากเสร็จก็สลัดหมวกออกไป
คนไทยควรไปอ่ะ คนไทยควรไปจริงๆจะได้รู้ว่า <laughs> ผีเสื้อก็ไปนะคะ <laughs> คือ คนไทยควรไปจริงๆจะได้รู้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านช่วยชีวิตเราไว้ยังไงอ่ะ นี่คือหนึ่งวิธีการที่พระองค์ช่วยชีวิตเราเอาไว้ค่ะอาจจะไม่ใช่ยิปโดยส่วนตัวแต่อย่างน้อยก็คือคนไทยชุมชนที่อยู่ที่นั่นนะคะสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะตรงอ่าวคุ้งกระเบนมันจะแย่แล้วอ่ะน้ำมันเซาะมันจะท่วมหมดแล้วถ้าเกิดมาเห็นตอนนี้อ่ะ ทุกคนจะได้คนไทยทุกคนจะได้ไปเห็นว่า ในหลวงท่านชุบชีวิตพื้นที่ตรงนั้นได้ยังไงชุบชีวิตคนได้ยังไงและเราสามารถเอาความรู้ตรงนั้นน่ะกลับไปชุบชีวิตชุมชนตัวเองได้ยังไง
ฝากเอาไว้ด้วยค่ะกับเมืองต้องห้ามพลาดสวนสวรรค์ร้อยพันธุ์ผลไม้จังหวัด Chanthaburi ค่ะ เราจะได้เห็นว่าตะวันออกสวยงามขนาดไหนค่ะ
แบกเป้สะพายกล้องท่อง 12 เมืองต้องห้ามพลาดของเมืองไทยกับพวกเขาเหล่านี้ได้ทุกสัปดาห์ ติดตามที่ Facebook Fanpage เมืองต้องห้ามพลาด